แต่ไม่ได้เข้าแม่พาเอกสารมา
ไม่ได้ลงเพราะว่ากรอกกับอาจารย์แล้ว
โอ้ ค่ะ
ของเล่น ไม่มี ไม่มี โอ้โห อาลิงขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว โอ้ ลงมา เก่งมาก ปรบมือ โอ้ ลิงชอบเหรอคะ ฮะ โคโคมาลินชอบเหรอ โคโคมาลินชอบเหรอคะ เอ้ย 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 เอ๋ เอ๋ นี่ ดึงดึง เออ ลิงชอบเล่นดึงดึงใช่ไหม
ใช่
โน้ ดึงดึง โอ้ ลิงชอบดึงดึง ดึงดึง จุ๊บจุ๊บ อย่าชาจุ๊บ ลูกวัว
แอบไปก่อนนะ เดี๋ยวโยจะตามมอง เดี๋ยวนี้แอบไปก่อนนะ
นะ ทีนี้บูก็ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวบูไปก่อน เดี๋ยวสักคำนึง
หมูจริงเหรอ
เดี๋ยวโยก็จะร้อนไปห้องน้ำ โยจะไม่นั้นเท่าไหร่
เปิดหน้าต่างหน่อย อาบูอยากดูอมารินอยู่ไหนเอ่ย จ๊ะเอ๋